สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรวันนี้ผมก็จะเอาข่าวดีเอามาฝากแก่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรปี 2566 ก็จะมีการเริ่มแล้วทั้งรายใหม่และรายเดิมเตรียมพร้อมรับสิทธิ์ช่วยเหลือจากภาครัฐนั่นเองครับก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับรัฐบาลก็ได้เชิญชวนเกษตรกรให้ขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนการเกษตรกรด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ง่ายๆเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อไม่เสียสิทธิประโยชน์และการให้ความช่วยเหลือของภาครัฐนั่นเองครับเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมานางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลเชิญชวนเกษตรกรขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์ e-form ทางเว็บไซต์ efarmer.go.th โดยทำการลงทะเบียนและกรอกข้อมูลที่สำคัญต่างๆจากนั้นให้รอตรวจสอบข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ก็ประมาณ 5 วันทำการจึงจะสามารถดำเนินการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้รวมถึงสามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook ได้ทั้งระบบ iOS และก็ Android นั่นเองครับ นางสาวรัชดากล่าวว่าในปี 2566 นั้นกรมส่งเสริมการเกษตรได้ดำเนินการเพิ่มช่องทางการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านระบบออนไลน์ด้วยเครื่องมือ e-form เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่เกษตรกรและตอบโจทย์ในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อสนับสนุนในการปฏิบัติงานทำให้ในปัจจุบันเกษตรกรทุกรายที่เพาะปลูกหรือประกอบกิจการทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าวปลูกผักปลูกผลไม้ปลูกพืชแบบสวนผสมทำนาเกลือสมุทรและเพาะเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจสามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ทั้งสองทางคือแจ้งกับเจ้าหน้าที่และดำเนินการด้วยตนเองหรือผ่านออนไลน์สำหรับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับเจ้าหน้าที่ต้องยื่นแบบทบก01พร้อมด้วยบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงและสำเนาหลักฐานถือครองที่ดินณสำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูกหรือจุดนัดหมายที่สำนักงานเกษตรอำเภอนั้นๆกำหนดหรือผ่านผู้นำชุมชนหรือตัวแทนอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านอกม.นั่นเองครับ ทั้งนี้เกษตรกรสามารถแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้เมื่อทำการเพาะปลูกแล้ว 15 วันนะครับ หากเป็นไม้ผลหรือไม้ยืนต้น ให้แจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้เมื่อทำการเพาะปลูกไปแล้ว 30 วัน และปรับปรุงข้อมูลทุกปีให้เป็นปัจจุบันสำหรับเกษตรกรรายย่อยที่มีเนื้อที่การเพาะปลูกขั้นต่ำแต่ละชนิดไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดสามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้โดยเกษตรกรต้องยืนยันว่ามีรายได้ที่คาดว่าจะได้รับการประกอบ การเกษตรตามที่แจ้งขึ้นทะเบียนดังกล่าวในรอบปีเพาะปลูกนั้นๆเกิน 8,000 บาทขึ้นไปนะครับ ทะเบียนเกษตรกรคือข้อมูลของครัวเรือนผู้ที่ประกอบการเกษตรที่แสดงถึงสถานภาพและการประกอบอาชีพเกษตรของครัวเรือน วัตถุประสงค์ในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพื่อจัดทำข้อมูลเกษตรกรให้ถูกต้อง ตรงตามความเป็นจริงและเป็นข้อมูลเอกภาพให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ในการนำไปใช้วางแผนพัฒนาการเกษตรกำหนดนโยบายการจัดการด้านการผลิตการตลาดการส่งเสริมสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือแก่เกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพตรงเป้าหมายโดยผู้ที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วจะได้รับความสะดวกในการใช้สิทธิ์ขอรับการสนับสนุนช่วยเหลือและรับบริการต่างๆจากภาครัฐนั่นเองครับนางสาวรัชดาได้ย้ำเอาไว้เช่นนี้ก็คือให้เกษตรกรทุกท่านอย่าลืมให้เริ่มทำการลงทะเบียนเกษตรกรกันได้เลยนะครับทั้งผ่านออนไลน์และก็ได้ด้วยตนเองที่เกษตรอำเภอนั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเช้านี้เสียงอาจจะแปลกๆไปสักนิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ